อยากได้เยอะๆ เราก็ต้องเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้เยอะๆดูก่อนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารทุกคนนะครับ ให้ในสิ่งที่เราให้ได้นะ ไม่ใช่พยายามไปให้ในสิ่งที่เราไม่มีขีดความสามารถในการที่จะให้ เพื่อนๆครับตอนนี้หนึ่งอริยพัฒน์อยู่ที่สนามโอสถสภาเก่าเป็นสนามฟุตบอลที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนในวงการฟุตบอลต้องรู้จักแน่นอนครับ และวันนี้ครับเรามารวมกันที่นี่เนี่ยมีทั้งข้าราชการมีทั้งผู้บริหารองค์กรหลายๆ องค์กรสร้างสรรค์สังคมด้วยการพัฒนาโรงเรียนและเยาวชนของเราได้จัดสรรอุปกรณ์กีฬาเนี่ยไปแบ่งปันให้กับน้องๆที่โรงเรียนนะครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะที่มาร่วมในงานนี้นะฮะเพราะว่าเราทำเป็นงานบุญการกุศลผ้าป่าเพื่อจะไปของให้โรงเรียนจังหวัดน่าน โรงเรียนเวียงสาจังหวัดน่านเพราะเรามาช่วยกัน นะเล่นบอลกันเพื่อทำการกุศล ออกกำลังกายกันได้รู้จักกัน สามัคคีกัน นะคนไทยเราต้องรักกันไว้นะครับเป็นสิ่งที่ดีต่อเยาวชนด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ อาจารย์พันศักดิ์หลอดโสภาครับ
ในอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะสามารถช่วยสังคมได้ นะ อาจจะเป็น สิ่งของหรือว่า นะเงินทองที่พวกเราอาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า มันจะมากด้วยน้ำใจ และก็ ให้ทุกคนที่มาร่วมกันนี้ได้ มีกิจกรรมร่วมกัน นะแบบพี่แบบน้อง นะแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมอื่นขึ้นมาอีกในไม่ช้านะอยากให้ทุกๆคน นะ ที่มาร่วมนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ แล้วข้อนี้นะครับเราเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพอย่างเดียวไม่พอ เรายังสามารถนำสิ่งที่เราชอบเนี่ยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมและประเทศชาติของเราด้วยนะครับ วันนี้ถ้าเราส่องกระจกนะครับ กระจกก็จะสะท้อนรูปร่างหน้าตาเราให้เห็นเป็นเรา ถ้าวันนี้เราเดินไปชกหน้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าคนคนนั้นก็คงชกหน้าเรากลับคืนมาถูกไหมครับ ถ้าวันนี้เราอยากจะได้ผลลัพธ์ดีๆกลับเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เราต้องดูนะครับว่าเราเนี่ยคู่ควรที่จะได้รับผลลัพธ์เหล่านั้นหรือยัง เช่น บางคนบอกว่าอยากจะได้เงินเยอะๆ อยากจะได้ตำแหน่งงานดีๆ อยากจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต เราลองดูนะครับว่าวันนี้เราได้คิดดีทำดีให้กับคนอื่น หรือคนรอบข้างแล้วหรือยัง นั่นแหละครับคือจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรานั้นมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา ให้มากขึ้น เราจะได้รับมากขึ้นแน่นอน วันนี้เราส่งคลื่นความถี่แบบไหนออกไป ส่งพลังงานอะไรออกไป สิ่งนั้นจะสะท้อนกลับมาหาเราเหมือนกับที่เรายิ้มให้ใครคนนั้นก็ยิ้มให้เราตอบ เราไปด่าใครคนนั้นก็ต้องด่าแล้วก็จ้องจะทำร้ายเรากลับแน่นอน เพราะฉะนั้นกฎสัจธรรมความจริงมีอยู่จริง